ไหนทางไหนอีกอะ
นี่เข้าไปทางผ่าน reception ก่อน ต้องเดินข้ามมาทาง reception ต้องเข้ามาทางนี้
ทำไมไม่เอารถไว้ตรงนี้มันใกล้หน่อย เราจะเดินไป
จูรีวิวสิ ล้างไหมคะ
ตอนนี้เรามาถึง อำเภอปายแล้วครับแม่ฮ่องสอน คือเรามาถึงที่พักแล้วครับ ที่พักชื่ออะไรนะครับ
ปาย Hot Spring Resort
ปายฮอตสปริงครับ
Spa Resort
สปารีสอร์ทแต่ว่าบรรยากาศเขาค่อนข้างที่จะเงียบอ่ะเราเข้าใจว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
โควิดทำพังนะคะ
เหมือนอาโควิดทำพิษเหมือนกับเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ
ร้านอาหารห้องอาหารก็ปิดหมดนะคะ
ห้องอาหารปิดสปาปิดอะไรปิดเหมือนกับ มันเงียบอะครับมันบรรยากาศถามว่าวันนี้มันดูวังเวงเนี่ย เออดูวังเวงเราเราเราก็ไม่ใช่ว่ารีสอร์ทเขาไม่ดีรีสอร์ทเขาก็โอเคนะแต่ว่าช่วงนี้เราต้องเราเราก็เข้าใจอะนะเข้าใจ ทุกธุรกิจอะนะมันก็เลยเงียบธรรมดาอะไรอะไรมันก็เลยดูร้างนิดหน่อยอะนะ อืม สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรามาเจอก็มันก็จะจะค้านนิดนึงอะครับจากในรูปในโปรไฟล์อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกิดตอนช่วงหน้าไฮอะไรพวกเนี้ยเขาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมเพราะดูดูอย่างเก้าอี้เขาสิเห็นไหม
มันจะต่างกัน
ท่านผู้ชมสระนู้นก็พัง
พังเหรอ
เห็นใจเขาเหมือนกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวก็ได้กลับมาสู้อีกครับเศรษฐกิจดีๆนะครับ
เอาไปดูสระตรงนู้นกัน
ลงล้างไหม
จูน้ำ น้ำดูโคตรสกปรกเลยอ่ะ ไม่กล้าลงว่ะ
ลงได้เขา
ไม่เอานะ เขาไม่ลงนะ
เขาเปิดปั๊มอยู่
นี่ดูโคตรสกปรกเลยว่ะ
เขาใส่คลอรีนอยู่นะเนี่ย
ขุ่นมาก
เขาใช้คลอรีนอยู่ลงได้
ไม่ไหวอ่ะ เต็งลงไปเหอะ เขาไม่ลงด้วยหรอก อันนี้ก็ปิดนะคะ แม่
เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเขาคงกลับมาบูมแหละ เมื่อก่อนเขาเคยบูมอ่ะดูดูแล้วนะ
เออ
แชมป์บอกว่าจะย้ายไหม ย้ายไปพักแถวตัวเมืองไหมเอาเกสต์เฮาส์แบบธรรมดาธรรมดา
เออ ย้ายเถอะ
แต่ช่วงช่วงที่หน้า high เขาน่าจะ work นะเจ๋งว่าไหม
ใช่
high season อะไรพวกนี้เขาเขาเขาน่าจะดูอลังการเลยแหละเนอะ
อืม
ถ้าไม่มีโควิดอะเนอะ
อืม
ถือถือว่าเป็นเป็น เป็นที่ที่น่าพักที่หนึ่งเลยนะแชมป์
อืม
แต่มันโทรมเกิน
แต่วิวสวยนะถามว่าริมน้ำสวยไหมก็สวย
วิวสวยสิ
กิจกรรมไม่มีอะไรเลยอะ เราไปแช่น้ำใช่ไหม แล้วตัวเองก็ขับรถมูออกไปกินตรงนู้นเลยใช่ไหมแล้วไปก็ไปหาแถวนั้นเราก็ได้นะ
เออ เออ แล้วก็ไปหาห้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขอแวะไปรษณีย์ปายหน่อยนะเขียนจดหมายส่งถึงตัวเองกลับไปที่บ้านเหมือนในหนังเรื่องปาย
เออ
in Love อะ แล้วติดต่อแม่ได้ยังอะ โทรไปไหม จะจะจะได้สั่งข้าวนะ เดี๋ยวให้แม่เขาจ่ายค่าข้าวให้ให้ตีไปแล้วกันนะ แต่ว่าไอ้พิเศษเนี่ยเดี๋ยวจูเราเราโอนให้มันเอง โอเคไหม แม่เห็นด้วยไหม อะไรก็สั่งไป แต่ว่าเบอร์แม่ศูนย์เก้านะ แต่ของนี้ต้องหมดนะ ตอนเนี้ย โทรศัพท์ฉันอะ เหลือเหลือพื้นที่ว่าง
ทำไมอาบไวจังอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
มันดูเงียบๆเวิงว้าง
มีคนอาบเยอะเหรอ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มันไม่ร้อนเหรอ
อุ้ยร้อนสบาย โล่งตัวดิ
จริงน้ำข้างล่างน่าแช่กว่านะ
เออ
แล้วจำนะ
เออ
เขาเก็บอะไรหอย
ลูกว่าแม่น่าจะชอบ ไม่มีคน มันมีบ่อเล็ก
ฮะ
มันมีบ่อน้ำร้อนเล็กอยู่
ไม่เอาไม่เอา
แต่โล่งมากเลยแม่ โล่ง
แม่ชอบแม่ชอบแบบนั้นแบบที่อะไร
แบบธรรมชาติ
ตา ตามตาสาว
เออ
แต่น้ำไหลจากไหนหรือก็ทำเองถูกเอง
ไม่ไหลจากธรรมชาตินั่นแหละ
เออ
แล้วก็ต่อมา
มาจากนี้ใช่ไหมคลองนี้ป่ะ
มาใช่มาจากบนเขา
เขาไหน
ภูเขาที่เราเห็นน่ะ
เหรอเขาโตมาเหรอ
ใช่ ต่อมา
เออ พรุ่งนี้ก็ไปอาบ
แต่ว่าจะ ลูกว่าจะไป ไปดูที่อื่นกันก่อน เหรอ
โผล่ทางไหนมันจะได้อยู่ทางไหน
ไม่รู้ยังไม่เห็นเลย
เออยังไม่โผล่ ยังไม่เคยจากเขา นี่ดารา เนี่ยดารา
บรรยากาศมันก็ดีนะแม่
เออแต่ตอนเช้าเนี่ยจะต้องมีคนไม่วังเวงนี่กุหลาบสวยนะ
สวยสิ
นี่กุหลาบ แต่ไม่ได้รดน้ำเลยใช่ไหมเห็นป่ะเนี่ยถ้ารดน้ำจะงามมากเลย
ไม่มี
นี่มันได้น้ำค้างอย่างเดียว
ดูโคมไฟก็แตก
อืมโอ้นี่มันยาวไปทางโน้นอีกเยอะเลย
โอ้โห แม่มันกว้างมาก
อีกหลายหลังอีกหลายหลัง
มันยาวไปริบหรี่เลย
สองหลังอืมใช่
มันยาวไปสุด
ใช่
น้ำปายเลยแม่
ใช่ นี่ของเช่าห้องก่อนนะเนี่ย
ห้องมันร้าง
ใช่ไหม
ใช่
ใช่วันนี้ห้องยาวนี่นะ
มันร้าง
นี่ห้องใหญ่
แล้วมันมีข้างในนั้นอีกเต็มไปหมดเลยแม่
โอ้ยนี่เป็นห้องห้องเหมือนกันเนี่ยนะ
ใช่ มันมีข้างในนั้นอีก
โอ้ ใช่นี่ก็เป็นห้องนะห้องห้องนั้นเลยนะ
ใช่
นั่นแหละโซมหมดเลยดูนี่ก็เป็นห้อง
โซมหมดเลย
นี่ก็เป็นห้องใหญ่มึงนี่นะนะ
ใช่อะดิ
แล้วอื้ออื้อนี่เป็นห้องห้องโถงสำหรับว่าเลี้ยงอะไรนะ
แต่ก่อนมันเป็นห้องอาหารลูกเห็นเขียนว่า restaurant
เออใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่เปิดเพราะมันโควิด
แล้วมันเป็นยังไงมันมันดูมันวังเวงเหมือนกัน
ไม่แต่ <laughs> แต่ยัง
กลางคืนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวห้องเล็กห้องน้อยเห็นไหมเนี่ย ไม่มีบ้านไม่มีคนอยู่เลย
เอาจริง ๆ มันดูสวยนะแม่
สวยแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วโอ้โหเนี่ยต้นไหนเนี่ยมั้งเนี่ยต้นอะไรไม่รู้เนี่ยนะ
อะไรอะมันมัน
นี่ต้นไม่ใช่ต้นโพต้นไทรต้นอะไรเนี่ยมันที่
ต้นทางเหนือต้น
เออมันสร้าง
ต้นเหนือเหนืออะ
นี่ เออแต่มันอยู่ใกล้ๆเขายังพอว่านะ
นี่เราอยู่แบบ
นี่เดี๋ยวมันหวายกับใต้เหมืองเลย
<laughs> นี่ที่อาบน้ำนี่แค่นี้เองเห็นไหมไม่มีคนเลยน่ะ
เออ
บ่ออาบน้ำเห็นไหมน้ำพุร้อน
เออใช่ใช่
อืม
ไปไปนี่ไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บก่อน มีสองบ่อ อันนี้มีบ่อหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ
สบายค่ะสดชื่นเลยค่ะ
เราอาบน้ำกันที่ไหนคะแม่
ที่ใน บ่อน้ำร้อนที่รีสอร์ทอะไรนะ
ปายค่ะ
ปายที่ปายค่ะบ่อน้ำร้อนที่ปายค่ะ ที่รีสอร์ทปาย
วันนี้บายไหมคะ สบายไหม
สบายค่ะสบายตัวเลยค่ะ อาบตัวชุ่มฉ่ำเลย
สวยค่ะ
ไหนดูดิ ดูดิสวยขนาดไหน
ฟินไหมคะคุณแม่
ฟินค่ะฟินค่ะ สายสวยมากเลยค่ะธรรมชาติ
ฟินที่ริมปาย
อาศัยรูปนี้หน่อยกำลังมองหา
หาผู้บ่าว
คน หาผู้บ่าว
หาหนุ่มเหนือ
หาหาหนุ่มตาย
สวย <laughs> อาการหนักค่ะ <laughs> อาการหนักค่ะ
อาการหนัก
สวยนะแม่วิวมันได้นะ
วิวมันได้วิวมันได้ วิวมันสวย
วิวมันสวยใช่ไหมคะ
วิวมันสวย บ้าเดี๋ยวคืนเรา
อ่าท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จเช้านี้นะครับวิวข้างหลังของเราคือแม่น้ำปายนะครับบรรยากาศของแม่น้ำปายค่อนข้างเงียบสงบ ร้อนไหมครับน้ำแร่
น้ำสบายค่ะ แต่ว่าโรงแรมไม่ไหวเลยรีสอร์ท ไม่คุ้มค่าเลย
เนอะ
<laughs> คือเราเข้าใจว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดอะเนาะเขาก็
เราก็เห็นใจเขาอะนะเขาก็
เออก็เห็นใจอะรู้สึก
คือเขาไม่ได้บูรณะอะไรเลย
ใช่ รู้สึกว่ามันโทรมอะนะคะซึ่งราคาเนี้ยเรามองว่าไปอยู่ใน
ความสะอาด
ในตัวของถนนคนเดินยังยังโอเคกว่า ทีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเออในเมื่อจ่ายมาแล้วฉันก็คิดว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวก็แช่น้ำแร่แค่ตรงนี้ตรงนั้นเราไม่กล้าไป สระว่ายน้ำอะน่ากลัวมาก เพราะว่าเก้าอี้ก็หักอะไรก็พังนะคะ แล้วตรงบริเวณจุดที่เป็นบาร์ก็ ก็ฝุ่นแน่นนะคะน่ากลัวดูสกปรกไม่ผ่านค่ะ ไม่โอค่ะ
แต่ถ้าเกิดช่วงหน้า high season เขาน่าจะโอเคนะถือว่าเลิศเลยนะ
เราไม่สนหน้าไฮเพราะว่าเราจองตอนนี้
ไม่พูดถึงพูดถึงเปรียบเทียบสถานที่อะ
ไม่ใช่ใช่ใช่แต่พูดถึงว่าตอนที่เราดูในเว็บไซต์ของผ่าน Agoda เราดูว่ามันสวยเราดูภาพแต่บางทีเนี่ย
มัน ภาพอะเออมันสวย
อยากจะแนะนำว่าก่อนที่คุณจะจองอะไรเนี่ยให้ เออ มาถึงสถานที่ก่อนช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยหลายโรงแรมเนี่ยมันว่างทั้งนั้นนะคะ สถานการณ์แบบนี้เนื่องเนื่องจากว่าการเข้าประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องยุ่งยากขอ Test and Go ขอ Thailand Pass ขอเออ sandbox ใดๆยังไง ดังนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มกันกับที่จองก่อนล่วงหน้าแล้วมาถึงแล้วมันไม่โอเค เรารู้สึกว่าเสียเงินไม่เท่าไหร่แต่เสียเวลาเนี่ยมันมันมันแย่ที่สุดนะคะสำหรับเรา
ลุง โฮมสเตย์ลุงเมื่อวานโอเคกว่าเนอะ
เออโฮมสเตย์โฮมสเตย์บางโฮมสเตย์สามร้อยห้าสิบบาทที่เราไปพักกันเนี่ย เรายังรู้สึกว่าฟินกว่าตรงนี้เนี่ย
แบบไม่มีแม่น้ำไม่แช่ไม่มีอะไรแต่ว่าความรู้สึกคือ
อันนี้ honest นะฉันพูดตามตรงนะคะ
อ่า
โอเค ต้มสุกไหมแล้วเอามานั่งค่ะคุณน้อง
โอเคนะ